เฮ้ย ไม่ชอบ bye bye เลย <laughs> เอา อยู่ต่อ <laughs> อยู่ต่อทำไมอ่ะ bye bye บอกฝันดีขอบคุณของขวัญเรียบร้อยอยู่ต่อ ต่อก็ต่ออะไร ใครออกแล้วออกเลย ดีนะไม่ไม่บอกว่ามาแป๊บเดียวค่ะ หรือว่าสักยี่สิบนาที หรือว่าสักสิบนาทีเมย์ก็โดนอีกว่า แป๊บเดียวมามิ้งไม่มีอยู่จริง แป๊บเดียวมามิ้งไม่มี เนี่ย ฉันโดนบ่อย ฉันโกรธแล้ว จุดเทียนหอมกันดีกว่าทุกคน อันนี้เป็นเทียนหอมที่ที่น้องโยเกิร์ตให้ทุกคนเนี่ย มีเขียนติดสติกเกอร์และ ทู เอ็ม เอ็ม มันไม่ออกทุกคน มันไม่ออก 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 มันหมดแล้วหรือเปล่า อันนี้มันเป็นแบบกดอะมันน่ากลัว มันฟูขึ้นมาหรือเปล่าทุกคน มันฟูขึ้นมา ไม่เป็นไรกดแรงๆ โอเค กลัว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  เห็นไหมมันมันควันขึ้นอ่ะ แล้วมันกลัวแบบคือมันอยู่คอนโดแล้วมันมีตัวจับควันอ่ะ แล้วมันกิ้งอ่ะจะทำไง ถ้ามันกิ้งอ่ะ เทียนไม่มีควัน เทียนมันมีควัน แล้วถ้ามัน ตรวจควันขึ้นมาจะทำยังไง มันมีควัน อย่าโกหก no อ่ะอ่ะ ไหนไหนใครปิด LIVE งงมาก ปิด LIVE รอบที่สองร้อยใช่ <laughs> ไม่ไปก็ไม่ไปห้ามไปนะจบ แกห้ามกันหน่อยใส่ คล้ายๆฟิน <laughs> ฟิน Adventure Time ใช่ไหม Backpack อยู่ไหน Backpack